อ๋อทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ อ๋อปลิวสะบัด โอ้ เฮ้ย มันแรงมากอะค่ะ มันแรงนะเนี่ย แรงอะแรงอะ อุ้ย เหรอต้นกล้วยคุณครู ต้นไม้ โอ้โห โอ้โห พายุฝนลมแรงอะลมแรง คุณล่ะคุณล่ะต้นไม้แบบโยก พายุฤดูร้อน ฤดูร้อนโอ้โห โอ้ย โอ้ยต้นไม้ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ต้นหมาก ต้นแก้วต้นแก้ว อย่าปลิวเอาผู้คนไปล่ะ อุบิเหตุ โอ้ พายุฤดูร้อน มาแล้วค่ะพายุฤดูร้อน